สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ขูสู่คนสู่หมองสู่บอน พบพ่อกับส่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามแรงๆเนาะบรรยากาศดีดีพี่น้องเลย พี่น้องจ๋า ฝนสิมาอีกแล้วพี่น้อง ฝนสิมาเหาะก้าเฮาแล้ว เบิ่งแน่พุ่น ท้องฟ้า บรรยากาศดีโพดโพ ฝนสิมาเหาะกาเฮาตีพี่น้อง ตายโลดเนาะพี่น้องกาสำสีโฮม มันมาเหาะกานี่ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องกล้องก็บ่อยาก แจ้งปานใด น้องแคทมื้อนี้ตกกาจักตา มื้อนี้ตกกา สองสี่ห้าเจ็ดตา เจ็ดตานะกะของแม่น้อง เอิ้นแน่พี่น้อง อยู่บ้านเพิ่นบ่มีน้ำเฮาก็เลยให้เพิ่นมาตกอยู่พี่ และเฮาก็สิมาตอบคำถาม เอฟ ซี พี่น้องตอบคำถาม เอฟ ซี เพิ่นถามเฮามาว่าน้องแคทงัวน่ะเป็นหยังตายมันหนาวฝนตายบ่หรือว่าฟ้าผ่า งัวน่ะมันเจ็บท้องมาได้หลายมื้อแล้วพี่น้อง เจ็บท้องแบบท้องถ่ายอะไรพี่น้อง หืมฝ่าดังมาอีกแล้วพี่น้องเจ็บท้องถ่ายมาได้หลายมื้อเลย แล้วเฮาก็นำ นำแพทย์ แพทย์เกี่ยวกับสัตว์หั้นนะพี่น้อง เกี่ยวกับซักงัวซักควายซัก หมาซักหยังนั่นแหละพี่น้อง นำแพทย์มาซักให้ เพิ่นก็ซักให้ ซักยาเบิดสี่เข็มห้าเข็มพี่น้องและหยุดบัดนี้หยุดขี้นะ หยุดขี้ขี้บ่ออกแล้ว หยุดขี้แล้วบัดที่นี่แหละ เมื่อวานนี่แหละล้มเฮาเผากะอยู่หลุมเลยน้องเสาหลานะ โทรโทรลงมาว่าขึ้นมาเบิ่งในงัวเบิ่งนี่ มันล้มหัวซักกระเทียมกุนกินกุนกินอยู่เพิ่นละวะ เฮาเลยขึ้นไปขึ้นไปแล้วมันล้มมันเลยลุกบ่ได้ ลุกบ่ได้เลยบ่ใครเลย ไปอั่นโชมมันลุกหั้นนะพี่น้อง โชมมันลุกเลยมันก็ย่างไปนำแม่มันบัดนี้ ย่างไปนำแม่มันเลยเฮาเลยเว้ากับเว้ากับเฒ่าแม่ว่าแม่นำแพทย์เพิ่นมาซักยาบำรุงให้มันบ่ มันเจ็บท้องยันว่ามันถ่ายหลายเลยยันมันเมื่อย อืมเว้ากับเฒ่าแม่เฒ่าแม่เราว่าฟังฟังเบิ่งมื้ออื่นซะก่อน ถ้ามันบ่เป็นแนวใดจังซัก แต่คนเฮาก็ยังอันลงท้องก็ยังซักยาบำรุงมันจังมีแฮงอืมเฮาก็เว้ากับเฒ่าแม่นั่นพี่น้อง คันเว้าพื้นแบบมันหนาวฝนแนวนี้ก็แม่นอยู่พี่น้องมันหนาวฝน เพราะว่างัวเฮานะพี่น้อง งัวเฮานะมันสิอยู่ตากฝนแนวนี้คู่ปี แล้วมันก็เป็นความเคยชินแน่แล้ว มันหนาวฝนอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งเนาะอีกอย่างก็มันบ่สบายเลยมันก็หนาวมันสะบัดมันอาจมันอาจสิอันนี้ก็แม่นจุดหนึ่งเนาะแต่ว่าเว้าพื้นงัวเฮานะมันอยู่ตากฝนแบบนี้มาหลายปีเลย บ่เคยมีคอกมีลัก มีแต่ผูกตามไหนา น้องแคทคือบ่เฮ็ดคอกให้มัน พี่น้องเอ้ยจับหน้าวิดหลัง จับหลังวิดหน้า คันสิจับมาเฮ็ดคอกงัว บัดสิเอาในไสซื้อบัตรเติมเงิน เอาในไส ซื้อน้ำมันโหลดไปหันมานี่ ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะซื้ออยู่ซื้อกินยังว่าเฮาบ่ค่อยได้ซื้อแนวเฮาบ่มีเฮาจังได้ซื้อ เฮาก็หาได้แนวนี้นะพี่น้อง บัตรบัตรเติมเงินนี่เด้พี่น้องคันเฮาบ่มีบัตรเติมเงินเลย เฮาสิเอาในไสลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องก็เห็นเนาะว่า สถานะครอบครัวเฮาเป็นแนวใด คันเฮาได้ลงมือเฮ็ดหยังก็คันบ่ใช้เงิน มันก็บ่เป็นสิ้นเป็นอันพี่น้อง เนาะตามนั่นแหละก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านและก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆคนที่คอยเป็นห่วงเป็นใยคอยให้คำ ปรึกษาหรือว่าบอกกล่าวมาในสิ่งที่ถูกต้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นห่วงครอบครัวน้องแคท ขอบคุณหลายๆ ตามที่เฮาเว้าอะไรพี่น้องงัวนะมันลงท้อง ลงท้องสงสัยมันแบบมันลงแห้งนะพี่น้องมันเลยแบบบ่อยู่ ในตะกร้าเฮากะ น้ำยังเต็มอยู่ฝนตก แมลงเฮากะสิลงเยืองกบเยืองเขียดให้พี่น้องเบิ่ง ฝากติดตามรับชมหน่อยเด้อพี่น้อง ตานี่แล้วน้องแคทหวาน บอกใครบอกว่าบ่ผ่านบ่ผ่านว่าซั่น <laughs> ตลกอันนี้เนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าได้พี่น้องน้องแคทบ่เคยหว่านกล้าได้เกิดได้ใหญ่มา พัดแต่ได้ผัวมานี่ก็มีแต่ผัวหว่าน แต่กี้ก็เขาเฒ่าแม่แล้วหว่าน บัดได้ผัวมาแล้วก็ผัวหว่าน ก็บ่แม่นว่าย่องดอกพี่น้องเบาไข่น่ะ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นซุอย่างแบบ เพิ่นก็ฮู้เนาะแบบว่า ฮู้แบบว่าสุขภาพร่างกายเมียนะพี่น้อง แบบบ่สมบูรณ์นะนี่นะเฮ็ดหลายก็เจ็บปวด พอดีทรมานนะนะเพิ่นก็บ่ค่อยให้เฮ็ดดอก ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าย่องพี่น้อง บ่ไข่ผูกงัวอยู่พุ บรรยากาศ ยามแลงๆกบเขียนห้องสนั่นพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาแล้วเจ้าหน้าก็พากันดีใจหาอยู่หากินกะ บ่อึดพี่น้องเอ้ยคันฝนตกลงมาเลยกบเขียดหลาย เยื่องเอายามมื้อเช้าก็ตึกเอา มีแต่ตัวใหญ่ๆ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บอกใคร <laughs> มาเว้ยยังจะไปยืนลี่อยู่ ทำเป็นยืนลี่ได้พี่น้อง เจ็บ เจ็บไปยืนลี่เจ็บ คือง่ายไวแท้ นั่นบ่ได้แล้ว
ข้าพลง
ลงมานำเจ้า
สวัสดีพี่น้อง
บ่เห็นเจ้าขึ้นเมื่อจักเถื่อ นึกว่านอนเผาตะกร้าซะดอก
มันกะเผาอะไรเนี่ย
คิดว่าสิลงมาเบิ่งว่านอนหลับแล้วก็สิเมื่อเอาเขาลงมาส่งว่ะ นอนอยู่เผาตะกร้าอีหลีบ่
มันกะเผานี่
นอนให้ตะกร้าเผา ลงมานำเจ้าไปซื้อเต้าเต้าดังไผ่แตก
เนี่ยเจ้าไปซื้อหน่อยก็ได้
ไปซื้อก็เอามาบ่ได้ผู้เดียว
โอ้ย
ความจริง
มันคือละลงทางกลางหนา
บ่แล้วอย่ามันแตก
แต่ก็ชื่อไม่
เย้ยเอาเงินในใช้อีพ่อ
ทำหน่วยละเลาะ
โอ้ยตาบอกบ้านบึกบ่ได้ได้เด้อหน่วยละร้อยเฮ้ยอันมื้อหน้าเลยเทือน ผ่าลงมาตัดในเด้อผมใหม่
นัดมันให้ความขึ้นบิดแล้ว
บ่แล้ว ล่าแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี